สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็มาเล่นเกมMoto Rider นะครับ เกมนี้นะครับมีขนาดไฟล์ที่ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่า ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ทั้งตัวรถนะครับนี่นะ เนี่ยดีไซน์นี่ เท่ครับทันสมัยนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม setting นะครับ การควบคุม การเอียงจอนะครับหรือการสัมผัสนะครับนี่ รถนะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ อัปเกรด ความเร็วนะครับ การควบคุม การเบรกต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ แรกเริ่มนะครับ RS RVS C RXDC นะครับ1ดาว รถเริ่มต้นที่เราได้มานะครับ นี่นะครับ DP 19นะครับ รถ2ดาว อันนี้ ATM ครับ RX 19นี่ดีไซน์นะครับ คุ้นๆ อันนี้ VR 01 3ดาวนะครับ ดีไซน์เท่มากเลย นี่คันนี้เท่ชอบมาก3ดาวนะครับ อันนี้โอ้โห RX 2020 อันนี้ 250XX 4ดาวนะครับ คือมันก็จะดีไซน์แบบว่า แล้วก็การเลี่ยงนะครับ เลี่ยงลิขสิทธิ์นะดูแล้วนะ อย่างอันนี้ RX 2018 เนี่ย โอ้โห เหมือนเป๊ะเลย MotoGP นะเหมือนยามาฮ่าจะชัดนะครับเนี่ย เขาก็จะเลี่ยงตัวหนังสือไปนะครับ อันนี้ DP 18 Red อันนี้ไม่สวยไม่ชอบ โอ้โห นี่ชัดเลย Storm Rider FX โอ้โห ดูคติชัดโอ้เหมือนเป๊ะ นะครับ อันนี้ตัวท็อปของนับเกมนี้นะครับ แต่ตัวเริ่มต้นก็เท่อยู่นะ เท่อยู่ แล้วก็นี่ส่วนของนักแข่งนะครับ การเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนลายหมวกกันน็อกหรือว่าชุดนักแข่งเราก็เปลี่ยนได้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้โหมดนะครับการเล่นนะครับมี Single Player นะครับ มีอยู่ประมาณ 150 ด่านนะครับ แล้วก็ Challenge นะครับ Knockout กับ Time Attack ตอนนี้ก็จะเล่นวันนี้นะครับ Single Player กันนะครับ มี map ให้เลือกเล่นนะมากมายครับ แต่ว่าเหมือนกับเป็นด่านที่เราจะต้องปลดล็อกนะครับ ระดับการเล่น Amateur ครับ Pro ครับ Master เป็นต้นครับ Legend โอ้โหแบบมากมายนะครับ คือว่าพอเพิ่มความยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับ สนามแรกนะครับ Test Rider โอ้ มีอยู่6คันนะครับ โอ้โห speed โอ้โห มีแหลมนะแป๊บนึง Top speed 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กราฟิกนะครับทำมาได้ดีนะครับ ทั้ง พื้นนะครับ โอ้โห มุมกล้องอะไรต่างๆ โอ้โห โคตรเท่ ท้องฟ้านะครับ โอ้ทำได้ดีเลยครับ เกมนี้ นี่มีครับรางวัลให้ครับ ไปต่อเลยนะครับ สนามที่2นะครับ แต่ว่าต้องขออภัยนะสำหรับ การอัดคลิปนี้นะครับ เหมือนกับว่ามีปัญหาเรื่องเสียงนะครับ การ เสียงไม่มานะครับ ไม่รู้เป็นที่ตัวเกมนี้หรือเปล่าครับ โอ้โห เรียกว่า สนามนี้นะครับ มีอยู่10คันนะครับ เรียกว่า อันดับ1กับ2เนี่ยพุ่งแรงเลยนะครับ เริ่มเจอแบบ บอทเก่งๆนะครับ นี่นะครับเขาสอนให้ใช้เบรกนี่เบรก ควบคุมง่ายนะครับ ภาพสวยมากเลยนะครับ หนึ่งรอบสนามเรียบร้อย จัดไปโอ้โหแหมหมอกมีหมอก นี่ ขึ้นโพเดียมอีกแล้ว อีกสักหนึ่งสนามนะครับ ว้าว ด่านนี้มืดนะครับ แข่งในความมืด แหมเสียดายที่ เสียงไม่มานะครับ อัด ก็โปรแกรมอัดที่ผมใช้ปกติอยู่นะครับ แต่ว่าเสียงมันไม่มา เลย ได้แต่ภาพมานะครับ วันนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะต้องลองเปลี่ยน แอปที่ใช้ บันทึกหน้าจอนะครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ สนามนี้เริ่มยากเรื่อยๆครับนักแข่ง แหมมีการเบียด ผลัดขึ้นมานำกันนะครับแต่ว่า สามารถที่จะชิงขึ้นมาเป็น อันดับหนึ่งได้ตอนนี้ครับ ปึ๊บ เส้นชัยอยู่หน้า เรียบร้อยโอ้โห นี่โพเดียมอีกแล้ว ก็มันๆนะครับมีด่านให้เลือกเล่นเนี่ยครับ กว่า150แมปนะครับแล้วก็มีการอัปเดตนะครับอันนี้ สามารถที่จะลบโฆษณาออกได้นะครับในราคา175 บาทนะครับแนะนำนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมในวันนี้ครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ